สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าต่างนี้อีกแล้วเนาะนะครับวันนี้ก็จะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะใครที่รู้แล้วก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเวลาเล่น Roblox ใช่ไหมแล้วแบบมีเพื่อนกดตามมาแล้วแบบมีคนตามมาเนี่ยครับแบบมันทำให้เราแบบน่ารำคาญนะแบบอยากเล่นคนเดียวอยากเล่นแบบเหงาๆนะครับไม่อยากมีเพื่อนเล่นด้วยหรือไม่อยากให้ใครเข้าตามมากวนใน map ต่างๆที่เราเข้าเล่นอยู่นะครับก็ดูวิธีนี้ได้เลยครับเป็นคลิปนี้แน่นอนนะฮะไปก็อย่างแรกครับให้เรานะครับมาที่หน้าฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมทำการกดคลิกเข้าไปครับแล้วก็กดคำว่า setting นะครับเมื่อเรากด setting เสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้าต่างนี้นะฮะ อ่ะผมกดให้ดูนะครับ จะเด้งมาหน้าต่าง account info นะครับก็คือหน้าต่างนี้นะครับ นะครับก็สำหรับใครที่ปรับเป็นภาษาไทยอยู่ก็มันก็จะเป็นภาษาไทยให้นะพอดีผมปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนวิธีการปรับเป็นภาษาไทยนะครับผมมาตรงนี้นะครับ language นะครับนี่ก็สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะครับก็ผมถนัดอังกฤษเนาะก็เลยใช้เป็นอังกฤษนะครับก็วิธีการปิดไม่ให้เพื่อนตามไม่ไม่ให้เพื่อนเข้ามายุ่งเวลาเราเล่นแบบต่างๆหรือแบบอยากแบบว่าเราเป็นโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยครับก็มาที่ privacy นะครับหรือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าอะไรนะอ่าอะไรส่วนตัวส่วนตัวสักอย่างครับนะพอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราจะเจอกับหัวข้อ สาม หัวข้อตัวนี้นะครับผม other setting นะฮะ นะครับหัวข้อแรกมันบอกว่า คุณต้องการให้เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นพวกเซิร์ฟ private ของเราได้ไหมนะครับผมเซิร์ฟ private เนี่ยก็คือบางเวลาแบบเราเช่าเซิร์ฟ V ใช่ไหม ปุ๊บแล้วเราเข้าเล่นเนี่ยก็เพื่อนก็สามารถกดตามมาได้แต่เซิร์ฟ V บาง map เนี่ยนะครับก็สามารถตั้งค่าของมันได้นะครับผมสามารถตั้งค่าข้างในว่าใครสามารถเข้าเล่นเซิร์ฟ V นั้นได้นะครับผมแต่บาง map ก็อาจจะไม่มีเนาะก็บาง map ก็อาจจะ มามายุ่งเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมก็สามารถปิดได้นะผมไอ no one นี่คือไม่มีใครสามารถเข้ามาได้นะครับไออันนี้ friend ก็คือเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็คือ เพื่อนกับคนที่กดติดตามโปรไฟล์เราอะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบเพื่อนแล้วก็คนที่กดติดตามโปรไฟล์ของเรานะครับผมแล้วก็คนที่เราไปกดติดตามอะไรเงี้ยเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้คือ everyone คือทุกคนนะครับผมนะนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ เป็นข้อแรกนะครับผมก็คือบอกบอกว่าใครสามารถเข้ามาจอยเซิร์ฟ V เราได้นะผมเป็น private server ได้นะครับส่วนอันที่สองนะครับ ก็คือ ใครสามารถเข้าเล่น map นั้นได้นะผมในกรณีที่แบบว่าเราเนี่ยเล่น map map หนึ่งอยู่สมมติผมเล่น map อ่าอ่าผมเข้าดูนะ สมมติผมหา map เล่น map หนึ่งเนาะนะครับ อ่าพอดีคอมมันค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับอ่าสมมติผมเล่นแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บอ่าแล้วเราไอตัวเนี้ยเราเปิดอยู่นะครับผมเนี่ยเปิดเป็น everyone ก็คือทุกคนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมที่ไม่ใช่เพื่อนเราหรือไม่ได้กดติดตามเรานะครับทุกคนเลยใน Roblox สามารถกดจอยเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเราได้นะผมอ่ะมันจะขึ้นตรงไหนครับ ไอผมเปิดให้ดูสักครู่นะครับพอดีเน็ตมันค่อนข้างช้านะผมเวลาเราเข้าเล่นเกมเนี่ยมันจะมีปุ่มจอยเขียวๆให้นะผมก็คือถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้นะผมเป็น everyone ก็คือทุกคนในในโลก Roblox ครับก็คือสามารถกดเข้าตามคุณไปเล่นใน map นั้นได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนกับคนที่เราติดตามหรือไม่คนที่กดติดตามเรากลับอะไรเงี้ยครับนะอะไรก็เป็นเพื่อนแล้วก็ คนที่เรา follow นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อน อันนี้คือไม่ไม่ไม่สามารถตามตามได้เลยครับ ก็คือเป็นโลกส่วนตัวเลยอะ <laughs> ไม่มีใครกดติดตามคุณได้นะครับ ส่วนอันนี้คือ ใครสามารถดูกระเป๋าของคุณได้ครับผม กระเป๋าก็คืออันนี้นะฮะ inventory นะครับผมก็อันนี้นะ ก็พวกกระเป๋าอ่านี่ครับ inventory นะครับผม มันถ้าเราปรับเป็น no one ก็คือไม่มีใครสามารถเห็นกระเป๋าเราได้ครับ สมมติเราทำ map อะไรพวกเนี้ยก็พวกโมดงโมเดลที่เราเซฟเอาไว้ในเนี่ยครับ มันก็เพื่อนก็จะไม่เห็นนะครับนะก็ใครก็ตามที่มาส่องโปรไฟล์เราแล้วแบบมากดดูกระปุงกระเป๋าเราก็จะไม่เห็นนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบก็คือ อันนี้คือพวกเซิร์ฟ private นะผม private ก็คือพวกเซิร์ฟที่เราซื้อเซิร์ฟ V private อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใครสามารถตามเราได้บ้างถ้าเป็น no one ก็คือไม่มีใครตามได้เลยครับนะ ส่วนนี้ก็เวลาเราเล่นเกมนะผมก็ถ้าปรับเป็น no one ก็คือไม่มีใครตามเราได้นะผมก็คือเราอยู่ในโลกส่วนตัวเลยนะครับ แต่มันก็ยังขึ้นนะว่าเราเล่นเกมอยู่ แต่มันจะไม่บอกเพื่อนว่าเล่นแบบไหนนะครับ เพื่อนก็ไม่สามารถตามได้นะครับ ก็สบายครับไม่มีใครมากวนนะครับ ส่วนอันนี้ก็กระเป๋านะครับ ก็ไม่มีใครมาแอบเปิดกระเป๋าคุณได้ครับแบบคุณเอ้ยเซฟมาดูโมเดลอะไรไว้หรือเปล่าหรือมีไอทงไอเทมอะไรบ้างนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะไปแล้วสวัสดีครับ